ตอนนี้มี Haste ด้วยนะฮะแต่ผมอยากลองตัวหนึ่งที่ผมไม่เคยเล่นก็คือ Sprite Priest กับ Haste นะครับผม ก็คิดว่าตัว Haste ที่มีช่วยให้ projectile เราเร็วขึ้นตัว Chain Loop น่าจะไวมากขึ้นนะ แต่ว่าเราก็ต้องใช้ทรัพยากรในการซื้อ skill เพิ่มขึ้นด้วย โอ้เจอคุณออกัสพีด้วยนะฮะ ระหว่างเร่งบันกับพลังเงินเราจะเอาอะไรดี มีใครซิ่งหรือเปล่า จริงๆเร่งบันนี่ก็น่าสนใจนะฮะ แต่เราอยากได้พลังเงินมากกว่า ไป กิมมัวแล้วกันฮะ จริงๆกิมมัวมัน patch ใหม่มันไม่ดีก็ดีไปเลยฮะ แย่ก็แย่ไปเลย ก็สายที่คิดว่าน่าจะดีกับเราที่สุดคงจะเป็น ดีกับเราทุกอย่างคิฮิวคิแชร์ HP Rampage บุญคิชิวคิฟุตคิหาทางนั้นก็คินี่แหละครับ ดีที่สุดแล้วนะ ก็มาลุ้นดวงครับว่ากิมัวที่ถูกปรับมาเนี่ย กับผมในเกมเนี้ยมันจะให้ skill กับผมไปสักเท่าไหร่ สูงสุดที่ผมเคยทำได้นะประมาณสัก 6-7 skill นะ ไม่แน่ใจว่าถึง 8-9 หรือเปล่า ประมาณ 7 skill แน่นอนนะ ก็คือถ้าได้ 7 skill ก็คือคุ้มแล้วนะสำหรับตัว phase 1แต่ว่าผมเคยเจอคนที่เขาได้เยอะที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาแล้วมัน over มากๆ ก็คือที่ 17 skill นะฮะ เพื่อนๆคิดดูครับ 17 skill นะฮะ ต้อง <laughs> แต่มันขนาด patch เก่าที่เป็นของ phase 3ยังทำไม่ได้เลยนะ ทำไปได้ยังไงก่อน 17 skill เสียดายนะคลิปไอ้ไม่ใช่คลิปนั้นเกมนั้นผมไม่ได้มีการอัดไว้นะ ถ้ามีการอัดไว้นี่ก็คงแบบ โอ้โห มันจะเกินไปแล้วครับเกมนี้ แล้วก็ส่วนเพื่อนๆคนอื่นที่อยู่ในเกมเดียวกันได้แค่4 skill 5 skill นะ <laughs> ส่วนเขาได้ไป 17 ความอะไรนะ ความเสถียรหรือความแฟร์มันอยู่ที่ไหน ก็มาเลยครับสำหรับตัว Sprite Priest นะ ค่าคิค่อนข้างสำคัญ เพราะในอนาคตเราจะเป็นต้องสร้างความเสียหายคินะ เพื่อเร่งการ heal นะครับ เมื่อมีการ heal นี่ตัว Shadow Shift ก็จะทำงานนะครับ มี projectile ไป ทำความเสียหายเวทนะ ตามค่าที่เรา heal ได้ เจอกับคุณ Holy Knight ครับ หยิบตัว Treasure Compass ออกสายฟีดมางั้นเหรอ ดูเหมือนเขาจะอัพสาย Haste มาด้วยนะ เป็น basic Haste ก็แอบน่ากลัวนะ ตัวผมอาจจะสู้ Haste ไม่ได้ก็ได้นะ อย่างสาย Haste HP อย่างเงี้ยค่อนข้างน่ากลัวนะถ้าเขาเล่น ส่วนผมก็เล่นตามสายที่ตัวเองต้องเล่นตามปกติครับผม ก็คือเล่นตัว Therapy Ray และ Steel Damage แล้วก็ผสมกับตัวคินะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วผมอาจจะเล่นคู่ combo กับตัว Shield Smash แล้วก็ตัว ผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรที่แปลว่า missile ด้วยครับมีskill rare กายภาพของตัว Haste มาแบบนี้ Regen Control น่าจะดีกว่าเพราะฮิวให้กับเราได้แรงกว่า Base Shield ก็เก็บไว้รอ Shield Smash ได้เลยนะฮะ แล้วก็อันนี้ถ้ามาแบบนี้ก็ จริงๆ Healing Haste อาจจะออกบ่อยนะ แต่ว่า Haste Ki มันจะเพิ่มค่า Haste ให้เราได้สูงกว่า เพิ่มเลือด Sprite ก็ดีนะ แต่ผมขอ Regen Control ก่อนแล้วกัน เพราะว่าจะได้ดันบันฮิวขึ้นตัว Therapy เลยมาสู้กับชาวบ้านนะฮะ เจอกับดอฟฟี่หลอดนะ เพิ่งชนะมาด้วยใส่ HP แล้วก็ชนะมา ไม่ค่อยจะดีกับผมสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าถ้าเขาแพ้มาผมจะโดน damage น้อยๆลงหน่อย ผมก็ไม่มั่นใจว่าตัว Sprite Priest จะชนะตัวดอฟฟี่หลอดได้หรือเปล่า ดูทรงไม่น่าจะได้นะ เพราะ Sprite เราเสียไปแล้วนะ ตัว Regen Control ที่เราอัพมาก็คือไม่มีประโยชน์แล้วนะฮะ ก็ถือว่า skill ไป late ฮะ ยอมเสียเลือดอีก 2 HP ถัดมาเกมนี้ไปขี้แชร์แล้วครับต้องการ Sprite ที่มีขนาดตัวระดับนึงนะแล้วก็ key skill หนึ่งที่สำคัญไม่แพ้ skill อื่นเลยคือ Healing Ki ครับผม มาแบบนี้ผมจำเป็นต้องเอาตัว Sprite ตัวใหญ่ก่อนนะ เพราะว่าถ้าตัวเราไม่มี Sprite เนี่ย passive จะไม่ทำงาน เนื่องจากเราหยิบตัว Regen Control มาเยอะเนี่ย การเพิ่มขนาดตัว Sprite นี้พอช่วยเราได้พอสมควร แล้วก็ Shield Control ครับ ผมจะไม่อัพเยอะนะ อัพไว้ขั้นหนึ่งเผื่ออนาคตใช้เรียกตัว skill Shield Smash ออกมา โอเคครับแมตช์นี้มาเจอคุณออกัสพีนะ ดูนี่มี Persistent ยังเขามี Persistent Wound อยู่นะ ถ้าไม่มี Persistent Wound เนี่ยผมอาจจะมีโอกาสชนะอยู่ แต่ว่าเขาก็ประมาทผมไม่ได้นะ เพราะว่า Sprite ผมก็มีขนาดตัวระดับหนึ่ง เมื่อเรามีการ heal จาก Regen Control ซึ่งค่อนข้างแรงนะ ก็จะมีเนี่ยตัวเมื่อกี้ครับผมเป็นตัว Magic Damage ออกไปนะ แต่ตอนนี้ Sprite ผมแตกแล้วฮะ ความหวังดับสลาย ยังดีครับที่โดนมาดึง damage แต่เขาไปแพ้ใครมา ปกติตัวเขาจะไม่ค่อยแพ้ใครนะ ดูพวก top หน่อยว่าเขามี skill อะไรกัน มี heal แรงนะฮะ heal สู้งั้นเหรอ มีใครตึงๆบ้างไหมครับ จะได้เอาม้าไปแทงนะ จะได้ร่ำรวยร่ำรวยกันทั่วหน้า เพื่อนๆคิดว่าตอนนี้จะมีคนเก็บดอกเบี้ยกันเยอะไหมเอ่ย ผมคิดว่ามีนะ ถ้ามีคนเก็บดอกเบี้ยไม่มีเงินอะไรสู้ Greedy Pirate Hat แล้วฮะ เพราะว่าตัวมานี่ถ้าคนที่เราแทงไปเขาแพ้ขึ้นมาเนี่ย เราก็ไม่ได้ประโยชน์เลยนะ แต่ Greedy Pirate Hat ยังพอการันตี skill ให้เราได้ทุกเกม ตอนนี้แมตช์ที่ 5 แล้วนะ กิมมัว skill ผมไม่ออกมา อันนี้ลางไม่ดีละ ไป Haste Shield ครับ ทุกครั้งที่มีการออกโล่นะ ก็จะมีโอกาสได้ค่า haste นะครับผม ไว้เร่งตัว combo เลยนะโคตานี้ไม่มีหลบนะ ผมจะอัพตัว Shield Strike ไว้หนึ่งนะ มาแบบนี้ Basic Haste มาก่อนแล้วขั้นหนึ่ง จริงๆควรหยิบ Healing Haste นะ จะได้ดันบัน heal Wound ไม่ใช่ตัว skill สำคัญใน combo หรอกนะ นี่ไปเลยครับ HP Rampage กด refresh รอฮะ เดี๋ยวตาหน้าไปกับตัว Natural Healing มาเจอกับคุณตันโซนะครับตันโซ หยิบตัว Bone Necklace มาด้วยมีใครจะตุยหรือเปล่าก็ยังไม่มีนะมีแต่เรานะที่ต่ำสุดแล้วครับตอนโอ้คุณออกัสพีหยิบตัว ขวดยามารอเลยนะฮะ อันนี้ก็ไม่มีใครซิ่งนะโอ้โหพี่ ดอฟฟี่หลอดเขาชนะมาตลอดเลยงั้นเหรอเขาไปเอาพลังจากที่ไหนมา โอ้ยผมพอชนะเขาเอาเก็บ ป้องกันการสูญเสีย HP เพิ่มเติมได้แล้วนะฮะ นี่แหละครับ Natural Healing ฮะเราต้องเร่งกันนิดนึงนะ เพราะว่าถ้า combo มาไม่ทันเนี่ย ผมน่าจะพอ late game ผมอาจจะสู้ตัวบางตัวไม่ได้เลยนะเราจะเป็นต้องชิงความได้เปรียบณตอนนี้ก่อน สายฟีดผมขึ้นนะแต่จะขึ้นทีหลัง มาแบบนี้ H คิเลยครับของดีฮะHP H เหรอฮะ HP H ยังไม่ใช่ตอนนี้ไหม เลือดเราไม่ได้เยอะนะมันจะนอกสายไปหน่อยนี่ถ้าเป็น H Shield นี่พอน่าสนใจอยู่ HP Shield มาขั้นหนึ่งอะแล้วเดี๋ยวตาหน้าไปกับตัวShield Healing นะ หวังว่าตัว Shield Smash จะออกมาให้ผมได้ไวๆนะ เจอคุณ No Skill No Life ครับมี Shield Strike นะแต่ยังดีที่เขามีแค่ขั้นหนึ่ง ผมมีตัว Spike กับ Regen Control คอยช่วยนะฮะแต่ Regen Control ผมปิวไปแล้ว ไม่ทันนะเสียดายนิดเดียวโดนไป4 damage ก็ค่อนข้างแรงนะครับเนี่ย ไปเชียร์คุณโอกัสพีเดียวครับเจอตัวตึงด้วยเขาเป็นดอฟฟี่หลอดต้นเกมที่เก่งเก่งเก่ง เขามีอะไรกับ Persistent Wound ก็ไม่ใช่นะ Natural Healing เหรอ โอ้แต่คุณออกัสพีเราเอาชนะเขาไปได้นะของจริง โอ้ฮิวแรงมาก ไปแล้วครับ Shield Healing นะ Shield Healing นี้ปกติแล้วผมจะไม่อัพเยอะนะถ้าไม่ต้องการดันบันSpike Contact ผมรู้สึกว่า Spike ผมขนาดตัวไม่ค่อยพอนะผมจะหยิบไปผสมไปหน่อยสักนิดนึง มาแบบนี้ระหว่างฟีดคิผมต้องมีฟีดคิจริง War Time Rampage ก็ดี เอา War Time Rampage ก่อนแล้วกันฮะ แล้วก็โอ้โห HP Regen HP Rampage สำคัญกว่านะ ฟีดคิฟีดคิก็ต้องหยิบครับผม ผมควรจะหยิบ Spike Contact ไหม เดี๋ยวค่อยดูทรัพยากรเงินในตาหน้านะโอ้ยกิมมัวให้ skill ผมมาแล้วเหรอ อ๋อให้คิแชร์มานะค่อนข้างดีนะถึงแม้ค่าคีผมจะยังไม่เยอะ ก็ Spike น่ารักน่ารักครับเลือด500-600เจอกับสาย heal แบบนี้ผมน่าจะเอาเขาไม่ลงนะเพราะว่าผมยัง regen ได้ไม่เยอะเอ๊ะแต่เขาเองมีการ heal แค่จาก regen control เป็นหลักนะ healing คิเขาน่าจะได้ผลไม่ได้เต็มที่ อ๋อครับผมมันน่าจะเอาชนะไปได้ ผมก็คิดว่าตัวเขาจะมี HP regen สักหน่อยถ้ามี HP regen เขาจะ heal แรงมากๆโอเคครับมาไปกับ Spike Contact ฮะแล้วก็เป็น H Shield กันครับผม เออมีคนเอาคอ skill Time Rampage มาให้ผมนะอีจำแมวไปเลย ถ้าผมหยิบก็จะการันตีขึ้น magic คิได้ แต่ถ้าหยิบคิ boost Spike ผมก็จะตัวใหญ่ขึ้น ผมยังเอาค่าคริไปใช้ประโยชน์ยังไม่ได้แล้วค่อยอัพทีหลังดีหรือเปล่า ผมอัพ crit boost ก่อนดีกว่า ไม่รู้เป็นความคิดที่ดีหรือไม่นะฮะ เอา Regen Control มาครับ แล้วก็ไปตรงHealing Haste นะ ในอนาคตถ้ามี skill rare ของสาย haste ก็จะช่วยให้มันออกได้ไวมากขึ้น เมื่อกี้ก็มี Wartime Rampage มาอยู่ดีนะ จริงๆ ทิ้งไว้เพิ่มให้โอกาสให้ตัวกิโมหยิบ skill มาให้ก็ไม่ได้แย่นะ เพราะว่าค่าคริเราเยอะแต่projectile กายภาพเรายังไม่มีเลยนะ ตัว magic คริเราก็ยังไม่มีเรามีค่าคริสูงๆ ตอนเริ่มเกมก็ไม่ได้ช่วยอะไร โดนไป5 damage เขาไม่แพ้ใครเลยครับเนี่ย อ๋อ Shield Strike เขาอัพมาเยอะนะฮะ แล้วก็โอ้โห มีตัว Explorer Pickaxe ด้วยนะ คือเขาจะหยิบ skill ไม่ซ้ำกันแล้วก็ได้เงินไป combo กับตัว passive เขานะเรียน skill ที่ไม่ซ้ำกันเนี่ย ทุกแต่ละ skill เนี่ยเพิ่มความเสียหายเวทได้ ตัว Shield Strike เขาเลยจะค่อนข้างแรง แล้วยิ่งเขาอัพมาขั้น 3 ด้วยเนี่ยบอกเลยว่าแรงแรงขึ้นไปอีก Greedy Pirate เอาเงินให้ผม105โกนะ คุ้มค่ามากๆ โอเคมาแล้วครับ มาแบบนี้ผมจะยังคงไม่หยิบ Wartime Rampage นะเผื่อตัวกิมมัวเขาหยิบ skill ให้ผมดังนั้นผมจะไปกับ Shield คิก่อน แล้วก็ขึ้น magic คิฮะ wound คิผมจะหยิบไว้หน่อยนึงนะ เพราะว่า projectile เราค่อนข้างเยอะนะ ถ้าเกิดติดคีแล้วแปะ wound เยอะๆมันทำให้ projectile ที่ผมทำกับเขาเนี่ยแรงมากขึ้น แล้วก็แน่นอนครับ haste คิอย่างไม่ต้องสงสัย อันนี้ haste fist เนี่ยจะไม่จำเป็นนะแต่ Frost Shield ผมต้องเริ่มหยิบหรือเปล่า ไว้หยิบทีหลังนะ ตอนนี้น่าจะยังไม่เห็นผล เราต้องรีบ reroll หา key skill ก่อนShield Smash นี่ของดีเลย ตอนนี้ค่าคริผมเริ่มเห็นผลแล้วนะ ถึงแม้ตัว healing คริกับ shield คริผมยังไม่ค่อยเยอะ ไอ้หนุ่มทำ damage เยอะๆหน่อย อย่าปล่อยให้ spike ผมแตก ถ้า spike ผมแตก passive ผมจะไม่ทำงาน อ๋อ คริค่อนข้างถี่อยู่นะ เพราะช่วงแรกผมมีค่าคริจากตัว Wartime Rampage สังเกตว่าจะมีตัวเข็มเล็กๆลอยออกไปเยอะๆครับเป็นผลจากตัว passive ผมนะ ก็คือทุกๆการ heal เนี่ยจะถูกลดลงครึ่งหนึ่งแต่ว่าการ heal นั้นเนี่ยจะสร้างความเสียหายให้กับศัตรู ก็สมมติว่า heal 100ผมก็อาจจะถูกลดได้ heal แค่50แต่ว่าก็จะมีprojectile ที่มี damage 100ไปทำกับศัตรูนะฮะ มีแค่ตัวเราที่ได้ตัวHP น้อยลง อันนี้ผมจะเลือกสมบัติที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรเงิน เพราะว่าตัวผมยิ่งมีทรัพยากรเงินเยอะแล้วก็เลือดไม่ นี่ก็ไม่ค่อยปลอดภัยนะ แต่ว่าบอกเลยว่ามันเริ่มได้จะได้ combo แล้วเหลือแค่ตัว Lifesteal Damage กับ Therapy Ray นะ ก็หยิบตัวพลังเงินมาวัดดวงกันไปเลย อันนี้ผมจะหยิบ HP Steal มาหน่อยนะเผื่ออีกฝั่งเลือดเยอะนะครับผม แล้วโอเคครับ Shield Smash Level 2 ผมบอกว่า Shield Smash นี่เติม damage ให้เราดีไม่ดีบางทีอาจจะมากกว่า Therapy Ray ก็ได้นะ แต่สำหรับตัวเราแล้วนี่projectile เยอะผมว่า Therapy Ray เนี่ยที่จะสุดๆ เราได้ตัวลดราคา ขอเป็น ที่แชร์ก่อนละกันนะ สไปเราจะได้ตัวใหญ่เราตาหน้าเดี๋ยวค่อยไปกับ P Battle Haste นะฮะ ดีหรือเปล่า มันดีใช่ไหม ผมก็ไม่แน่ใจนะ มันเพิ่งมาใหม่ก็ยังไม่รู้ว่ามันควรหยิบไหมนะ โอเคครับ มาเจอกับพี่ดอฟฟี่ลอดนะ เล่นสาย haste บ้างหรือเปล่า มีการอัพ Vitality Haste มาหน่อยหนึ่งนะ ตานี้ไม่มี damage พิษ จริงๆ ตัวสาย HP น่าจะค่อนข้างเป็นรอง ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงหยิบมา มี P Wound อย่างนี้เหรอ หรือจริงแล้วเขาจะรอเล่น haste อยู่ เป็นไปได้นะเขาอัพ haste มาค่อนข้างเยอะ แสดงว่าผมต้องอัพ HDK หรือไม่ก็เล่นฟีดคิให้ระดับหนึ่งนะฮะ มาก็ผมไม่ขึ้นพีพีเทแล้วมันแพงเราไปแก้ haste ศัตรูกันดีกว่า แล้วก็Haste Control เหรอไป Spike Contact ดีไหม เพิ่มขนาดตัว Spike ก็ไม่ได้แย่นะครับมาแบบนี้ต้องคีบูทเลยฮะHP Haste เป็นการออกได้ค่า haste นะ ก็หยิบมาหน่อยเผื่อตัว skill rare ของ haste จะมา เอ๊ะ มันไม่ใช่ การได้ haste รัวๆมันมีผลต่อพวก skill rare อีก skill หนึ่งของสาย haste นะแล้วมาทำให้ตัว skill ทองเขาออกไว ก็หยิบแค่เฉพาะตัวความเสียหายกายภาพก็พอ นี่ Healing Feet หยิบไว้หน่อยฮะเพราะเดี๋ยวเราเตรียมมี Spike Contact หนึ่งเราเตรียมจะขึ้นตัวฟีดคิแล้วนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ลดค่า haste ศัตรูเนี่ยศัตรูมี skill ทองเมื่อไหร่อ่ะผมบอกว่า Sprite Priest ก็สู้ไม่ได้นะ เจอคุณออกัสพีผมคิดว่าผมน่าจะเอาชนะเขาได้นะ เพราะเขายังไม่มี key skill ที่ damage โถมใส่ผม ผมก็จะเกิด chain combo เอาชนะเขาไป เนื่องจากผมมี Shield Smash level 2เนี่ยนะค่อนข้างแรงแต่ passive ผมแรงกว่างั้นเหรอ เพราะว่า regen control ผม level max หรือเปล่า นี่ขนาดยังไม่ max นะ passive ผมค่อนข้างแรง Magic คิผมก็มีแค่ขั้นเดียวนะตอนนี้ พีพิเตอร์ Shield ผมจะเอาไปขั้นหนึ่งนะ เพื่อที่จะเป็นการเรียกโล่เพิ่มออกผลการออก Shield Smash ตั้งแต่ต้นเกมนะ ตัว chain skill effect จะได้ออกไวๆ ถึงแม้มันจะมีโอกาสแค่ 30%ก็ตาม Max HP Max HP ผมรอไปกับบันของต่างๆ Level Up ดีกว่า แล้วก็ไปผสมกับตัว เรียกว่าตัวอะไร Rampage Rampage HP Rampage นะฮะ Freeze Control Freeze Control ต้องอัพไปไม่อัพไปสักหน่อยแล้วกันนะ HP Regen อัพไปขั้นหนึ่งครับผมช่วยออกผลตัว Therapy Ray นะ ตอนนี้ขาดตัว skill Life Steal Damage นี่ Healing คิมานะครับผม ก็หวังว่า Life Steal Damage จะออกมาไวๆนะฮะ มาเจอกับคุณตันโศกครับ เคยชนะเอาช่วงแรกๆตัวเขาไม่รู้เล่นสายอ๋อเล่นคิด้วยงั้นเหรอ แต่คิดว่าน่าสู้เราไม่ได้นะ เพราะเรามีทั้ง regen Spike ตัวใหญ่ แล้วก็มีตัว chain คิที่ค่อนข้างน่ากลัวนะ โอเคครับมาแบบนี้ผมจะเริ่มอัพตัว Force Shield แล้วนะ เพราะในอนาคตไปช่วยออก Freeze Damage ได้ด้วยPersistent Wound ไว้อัพตอนที่มี Freeze Wound level max ดีกว่าเนี่ย ตัว Freeze Wound อัพเลยดีไหมวะอัพเลยนะฮะ ไว้รอเพิ่ม chain นะฮะ มาแบบนี้ผมก็ยังหวังว่ากิมมัวจะหยิบ skill War Time Rampage ให้กับผมใหม่และ shield คิมาตอนไหนไม่รู้นะฮะ ก็ขอ Healing คิก่อนแล้วกัน น่าจะสำคัญเหมือนกันนะ Healing คิLife Steal Damage มาถึงแม้ Regen Control จะ level max นะ แต่ว่า Life Steal Damage เป็น skill ที่สำคัญมากๆสำหรับ Sprite Priest นะ พอทุกๆการ heal เนี่ยจะมี passive ออกไป แล้วทุกๆ passive ก็ทุกนัดที่ออกไปก็มีโอกาสได้ Life Steal Damage อีก มันเป็น chain combo ที่ค่อนข้างโกงนะ เดี๋ยวคน No Skill No Life ครับ ก่อนอันนี้เขาตึงนะแต่ผมบอกแล้วว่าเนี่ยผมตึงกว่าแน่นอนนะฮะ บอกเลยว่าสุดจะต้านทานนี่เขามี P wound เต็มหรือยัง P wound ยังไม่เต็มนะต่อให้มี P wound เต็มเลือดผมก็เยอะนะแล้วผมมี P shield เล็กๆน้อยๆด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าผมติดคิผมก็จะได้โล่จาก skill shield คินะฮะ มี skill จากกิมมัวไหมไม่มีเลยตานี้ค่อนข้าง balance นะเพราะ <laughs> ปกติแล้วมันก็ได้ประมาณ 3-4 skill นี่แหละสำหรับ patch ก่อน แต่ว่า patch นี้มันควรได้เยอะกว่านี้นะฮะได้แค่นี้อย่างน้อยเกินไป เราอัพ Therapy Ray เลยนะ จะได้ช็อตแรงๆนะผมเพราะมันออกบ่อยอยู่แล้ว อันนี้เป็นมีโอกาสได้โล่ปกติอยู่แล้วนะ มีต้องอัพไอเนี้ยที่ออกเพิ่มโอกาสออก freeze นะครับ chain combo เราจะได้ออกไวๆ เนื่องจากค่าจริงๆ Sprite Marble มันอัพได้นะ แต่ผมอัพ Crit Chance level max ก่อนครับ มีประโยชน์มากกว่า อันนี้อัพขั้นเดียวพอฮะ อัพเยอะแค่ไหนก็ผลโอกาสออกก็เท่าเดิมนะ แค่ออกแล้วก็แปะมากขึ้น ดังนั้นตัว freeze wound น่าจะดีกว่าครับ HP H ไม่ดี HP wound อัพมาขั้นหนึ่ง อัพ skill ไม่ทัน เจอกับ โอ้ยอันนี้โดน P wound เยอะนะ อันนี้ค่อนข้างโหด แต่ว่าผมจะฮิวขึ้นไหมต้องมาลุ้นนะฮะ โอ้ย เกือบเอาชนะเขาไม่ได้นะ โอ้โห น่ากลัวจัด เขาแปะ wound เยอะ แล้ว magic damage โอ้ มี freeze damage ด้วยนี่ถ้าเขาขึ้นคีด้วยผมมันจะสู้เขายากก็ได้นะ เพราะว่าผมประมาทไม่ได้นะ ต้องรีบขึ้น War Time Rampage level max ไปละ ผมจะอัพตัว Freeze Shield ไว้ขั้นหนึ่งนะ ไว้ combo กับ freeze damage มาแบบนี้ยังไง shield คีก็สำคัญกว่านะ Cycle Loop ไว้เล่น combo กับ skill ทองได้ แต่ผมไม่ได้อัพมาเยอะนะสิ มีใครเล่น haste ไหมมีคนหนึ่งคุณตันโซ เป็น skill key นะไว้สำหรับเล่นคู่กับตัว skill ทองนะผมคิดว่าผมไม่น่าจะได้ขึ้นนะทรัพยากรเงินมันใช้เยอะจนเกินไป ดังนั้นผมก็เนี่ยผมจะเอาพวกแปะ freeze แล้วก็ freeze คีมาสู้กับพวกเขาแทนนะ พอผมอัพไปเลยดีไหมรออัพตาหน้าก็ได้ฮะอัพมาขั้นหนึ่งยังไม่เห็นผลชัดเจน โอเคครับมาเจอกับพี่โฮลี่ไนนะมี skill key สำคัญที่เอาชนะเราไหมยังไม่มีนะดังนั้นแสดงว่าคนที่ผมต้องกลัวตอนนี้คือคนโอลี่เฮดยูอ่ะ ผมอาจจะต้องอัพตัว Def Mastery มานะ เพื่อลด damage projectile ของเขานะ พอมันจะไปหักล้างกับตัว damage mastery นะ ซึ่งจะแรงขึ้นตาม skill ที่เขามีของสาย wound นะ ถ้าผมไม่อัพ Def Mastery มาแก้เนี่ย ผมบอกเลยว่าผมก็เจ็บเจ็บจุกๆ เอาเหมือนกัน wound คีนี่ผมต้องอัพแล้วนะ เพราะว่าติดคีแล้วจะได้แปะ wound เยอะๆขึ้นหน่อย แล้วก็ Force Shield เลยครับ เราออกโลเยอะหน่อยนะ แล้วก็ไป freeze คีฮะ skill ที่ออกมา HP Freeze HP Freeze มันก็เป็นการแปะ freeze อย่างหนึ่งอัพได้ไม่ได้แย่นะ แล้วก็บัน freeze ผมใกล้เต็มละ skill freeze damage ผมกำลังจะมา Haste Control เหรอทำไม skill แร damage ไอตัว Focus Missile เหรอ ไม่ได้ใช่ Focus Missile ผมจำชื่อไม่ได้นะ ก็จะมีคำว่า missile อยู่นะครับ ก็จะเป็น skill กายภาพอีกอันหนึ่งนะ ที่มีภาษีพอๆกับ Shield Smash เลย โอ้โหค่อนข้างแรง จะดูชื่อ skill สักหน่อย ดูไม่ได้มีใครมี haste ขึ้นไหมไม่มีนะ ผมจะอัพ Sprite Marble ไว้ขั้นหนึ่งนะ เพิ่ม projectile ครับผม แล้วก็เนี่ยการันตีออกมาแล้วครับตัว freeze damage นะฮะ เราก็จะมี skill ที่สามารถติด magic คได้เพิ่มขึ้น <laughs> ถึงแม้ magic คผมจะมีแค่ขั้นเดียว ไปแล้วครับ cri boost ครับ Sprite เราจะได้ตัวใหญ่ขึ้นนะ แล้วก็อัพตัว Frost Shield กันมา เงินที่มียังไม่พอจริง HP Strike ก็เป็น projectile อันหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะอัพไว้หน่อยถึงแม้ราคามันจะแพงแพงก็ตาม damage มันก็น่ารักน่าชังนะ ถ้าผมอัพ HP Strike มันก็โอเค projectile ผมแทบจะครบแล้วนะบอส Sprite Marble ก็มีและเหลือแค่skill rare ของสาย haste นะครับผม ผมมาเจอคุณตันโซะเหมือนเล่น haste ด้วยหรือเปล่า หรือเล่น magic เฉยๆ โอ้เขาก็เล่นทุกอย่างเหมือนเราเลยนะ อันนี้น่ากลัวแล้วฮะ damage ผมจะไหวไหมโอเคครับผมขึ้น chain ได้ค่อนข้างไวกว่าเขานะไอซิล damage 15 ครั้งนะไวมากๆ ผมได้ skill จากกิมมัวบ้างไหมโอ้ยังมีฟิคิมาให้นะ ได้4 skill แล้วก็โอเคอยู่ครับผม อย่างน้อยก็ไม่ได้น้อยจนน่าเกลียดนะ ฟิคิผมขั้นไหนแล้ววะฟิคิผมขั้น4แล้ว โอ้โห เอาเรื่อง freeze damage ขั้น2อัพได้นะฮะ มันก็จะได้แรงกันมากขึ้นนะCycle Loop แพงนะ ผมไม่อยากอัพเยอะนี่ freeze wound ดีกว่า เพิ่มโอกาสออก projectile ด้วย อันนี้ก็ต้องการแค่ projectile ไปทำความเสียหาย Charged Missile ครับผมที่ผม จำชื่อไม่ได้เป็น Charged นะฮะชาร์ก็คือมันจะเก็บชาร์จทุกๆ skill ที่เกี่ยวข้องกับเวลาเนี่ย พอครบ 10 ครั้งแล้ว มันก็จะปล่อย projectile ออกไปทำความเสียหายนะ เนี่ยพวก 1 วิ 1.5 วิอะไรเนี่ยนับหมดเลยนะพอออกผลครบ 10 ครั้งปุ๊บก็จะมี projectile ออกไป ผมคิดว่าผมยังพอสู้ไหวนะ ไหวหรือเปล่า สู้เขาลูก โอเคครับ chain คิผมออกทีกว่านะ แล้วก็น่าจะเอาชนะเขาไปด้วยพลังเงินHP boost เหรอ HP boost ต้องอัพไหมวะ ผมก็อยากเลือดเยอะๆนะจริงๆ แต่ว่าหา magic คีก่อนครับ ตอนนี้ magic คีหายไปไหนไม่รู้นะพี Battle Freeze ครับช่วยได้นะ ถ้าศัตรูเป็นสาย haste นี่เราต้องรีบมี freeze นั่นไง มีคนเล่น haste อยู่นะคุณตันโซ เราก็จะเอาพี freeze ไปหักล้างเขานะ แล้วก็มีคี haste อะ เพิ่มขนาดตัว sprite หน่อยกว่าจะมา healing คีแต่ปัญหาคือผมอยากรู้ว่า magic คีผมไปไหน นี่ขนาดมี magic คีขั้นเดียวนะ เรายังรู้สึกว่ามันโกง ถ้ามี magic คีเต็มผมบอกเลยว่ามีสะดุ้งแน่นอนนะฮะ ก็เดี๋ยวผมน่าจะอัพ shield คีเพิ่มนะเพราะเราติดคีเราจะได้โล่ใช่ไหมฮะ เราจะเอาไปสู้กับสาย wound ที่เขามาแปะ wound ใส่เรา มาเจอคุณตันโซะนะครับ มีสาย haste แต่ยังไม่มี skill haste ทองนะ ไม่งั้นผมน่าจะสู้ไม่ไหวดูจาก damage projectile แล้วเขาเยอะมากๆเลยนะ แต่พอเขา burst ผมไม่ได้เนี่ย ผมก็เอาสวนกลับเอาชนะเขาไป หวังว่าเขาจะไม่ดวงดีจนมี skill ทองออกนะ ไม่งั้นเราก็ลำบากพอสมควร ไปแล้วครับ shield คิฮะ เหมือนเขาหยิบ skill อะไรไหมผม อ๋อ หยิบ wound คิมา repel spike เหรอ น่าจะไม่นะฮะ HP Steal อันนี้ใช้ได้ครับ Wound Immu Wound Immu น่าจะต้องไม่นะ เราสร้างโล่ขึ้นมาทันอยู่ แล้วก็นี่ก็ฟิตคิ level max เลย เอาไว้ต้านทานของสาย เรียกว่าสายอะไรนะสาย haste นะ โอ้เขายังไม่มี skill ทองเห็นแล้วชื่นใจ shield คริ level max ไปนะครับบันคิเราตันไปแล้วเราอัพกันคิสักหน่อยไม่รู้ว่าเขามีอัพ skill คิหรือเปล่า Regen Control level max ไหมฮะ แล้วก็ HDK ผมว่าอัพ haste คิไปเลยครับ มัน level max มันเห็นผลชัดเจน ก็เดี๋ยวผมจะอัพตัว Persistent Wound หน่อยนะ เพิ่มโอกาสการออก freeze มากขึ้นไปอีก โอ้โห นี่ขนาด magic ขั้นเดียวนะ skill magic ผมคิค่อนข้างเยอะนะจากที่เห็นเมื่อกี้ แต่จริงถ้ามีเยอะกว่านี้ก็จะคิบ่อยกว่านี้นะ ผมจะอัพตัว Persistent Wound หรือ Time Curse เนี้ยทุกคน เอา Persistent Wound ดีกว่า จริงๆ Healing Wound เมื่อกี้ก็อยากได้นะฮะ Haste Freeze Haste Freeze อันนี้จะเพิ่ม Haste ได้มหาศาลแล้ว แต่ว่ามันจะเปลืองทรัพยากรนะสิ อ๋อ แต่ก็การันตีขึ้น Haste แล้วก็หยิบตัวCharged Missile มาเพิ่มนะฮะ แล้วเดี๋ยวอันนี้ดีทั้งคู่เลย อันนี้แต่นี้มันจะ level max แล้วผมขอหยิบ Force Shield level max ดีกว่า แล้วก็ Max HP ได้จะไม่ครับ refresh รอ skill อื่นฮะ ยัง refresh ได้ครั้งนึงปุ๊บ มี skill key สำคัญไหมยังไม่มีเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมจะดูว่าผมแปะ freeze เขาได้เยอะขนาดไหน ถ้าแปะเยอะผมจะอัพตัว Haste Freeze เพิ่มขึ้นมานะครับเจอคุณตันโซะยังไม่มี skill ทองนะอัพ Haste DK แบบสเต็มเลยนะ ผมมันจะเล่นสาย haste ขนาดนั้นนะ เนี่ยพอ chain คีผมตอนแรกผมเหมือนจะไม่ไหวใช่ไหมฮะ พอ chain คีผมทำงานมันก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บรัวมากๆ แล้วเอาชนะเขาไปได้ Haste DK ต้องอัพไหม คนนี้เขาไม่ได้เล่นแล้วนี่เขาแค่อัพทุกอย่างมี Therapy Ray เขามีค่าคีสูงไหมมีค่าคีระดับหนึ่งนะ อาจจะมี magic คีนะครับ ก็แต่ไม่ต้องอัพแล้วนะ โอ้ Frost Nova ผมยังมี Persistent Freeze อีกแล้วครับเนี่ยHP Rampage นะ เพิ่ม max เลือดกันสักหน่อยก็ skill ไม่สำคัญแล้วนะ เราจะหยิบทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับ chain คีนะ Freeze damage level max ปิดตอกตะปูฝาลงไปแล้ว ผมจะไม่เก็บเงินแล้วนะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นแมตช์สุดท้ายแล้วนะPersistent Freeze ครับ เพิ่มโอกาสการออก freeze damage แล้วก็แถม Medical Potion ปิดเกมกันไป เจอคุณ Only Head เลือดผมจะต้องลดก่อนระดับหนึ่ง แล้วก็ผมจะเริ่มฮิวแล้วก็นะครับผม chain combo ก็จะเริ่มออกมานะฮะ แล้วผมขอดูตัว stat สักนิดนึงครับ ตัว Shield Smash เป็น damage หลักรองลงมาเป็นตัว freeze damage สังเกตว่า Shield Smash ออกแค่ 6 ครั้งแต่ damage มากกว่าใครเลยนะ เพราะว่าติดคีแล้วน่าจะ damage ค่อนข้างแรง freeze damage อัพมาเต็มแต่ก็ทำ damage ไปแค่เป็น1,100 นะ Therapy Ray ผมก็เต็มแล้วนั่นเหรอเต็มทั้งคู่เลยนะ แต่ freeze damage ทำได้เยอะกว่านะ ก็เลยทำความเสียหายได้ดีกว่า แล้วก็ตัว Charged Missile ครับออกไปแค่ 2 ครั้งทำ damage ได้ 480 เลยนะค่อนข้างแรงนะครับเนี่ย แล้วก็ยังมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับมีการแปะ freeze เยอะนะ โอ้โหศัตรูโดนผมแปะ freeze ไป 700 ตัว haste เขามี PH มาก็ไม่ช่วยเลยฮะ โดนผมแปะ freeze จนหมดนะ เพราะว่าผมมี PP 200 Force Shield เองก็แปะไม่ได้น้อยหน้าใครนะ 200 กว่า แต่แน่นอนครับสู้ freeze คิไม่ได้นะ แล้วก็ตัว shield คิโอ้โหเพิ่มมาตั้ง 500 กว่านะครับ บูนเขาแปะยังไงก็ไม่พอนะ อันนี้จริงๆก็พลังเงินผมเยอะด้วยนะ ตัว Sprite ผมตัวใหญ่กว่าเขานะนี่แค่ครึ่งตัวผมยังไม่Sprite ผมยังไม่แตกเลยก็ยังอยู่นะ เพราะว่าค่า cri boost เราอัพเต็มหรือเปล่า cri boost เราไม่เต็มนะ แต่ว่าตัว cri share เรา level max นะครับ ค่า cri ที่ผมเห็นตันอย่างนี้เป็นผลจากตัว Time Rampage นะ ตัว Time Rampage นี้จะไม่ไปช่วยเพิ่มค่า cri ที่เอามาคำนวณกับ cri share นะ มันนับจาก base cri ที่เรามี ก็น่าจะเป็นหมดครบถ้วนแล้วไหมตัว cri บ่อยนี้นี่ขนาด magic cri ผมมีแค่ขั้นเดียวนะยังขนาดนี้เลย แต่หลักๆเพราะ Shield Smash ฮะเพราะว่า Shield Smash ไม่ต้องการผลจาก magic cri เท่าไหร่ รวมถึงตัว Charged Missile ด้วย แม้กระทั่งตัว Spike Marble ก็ด้วยนะ แต่ว่าผมไม่รู้จะเลื่อนไปดูข้างล่างไง ผมเห็นอยู่ว่ามี damage จาก Spike Marble อยู่นะฮะ ก็คือทุกอย่างที่เป็น projectile กายภาพมันก็เลยไม่ต้องการตัว magic cri มากนัก พอค่า cri เยอะๆตัว Shield Smash ก็ทำหน้าที่ cri ให้เรา แต่ว่าอย่างที่เห็นว่าต้องมี freeze damage กับ Therapy Ray cri บ้างเล็กน้อยนะ แต่โดยรวมก็คือจะเป็น projectile จากกายภาพนะที่ช่วยเร่งตัว combo cri ของเราขึ้นมา ก็คือถ้ามี magic cri ก็คือเก่งกว่านี้นะท่านเอง อันนี้สิ่งที่ผมตัดสินใจคือพลังเงินฮะ Greedy Pirate Hat นี่คือได้เงินแบบเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากเลย ส่วนกิมมัวก็เอ้ยมีแมตช์ท้ายเอา skill ให้ผมด้วยเหรอเนี่ย ก็มีแค่วูนคีนะที่ได้ skill อันดับที่ 5 มา ก็ถือว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ แล้วก็ไม่ได้หยิบ skill rare ที่สำคัญเออแต่ก็ให้ว่า Time Rampage ผมช่วงต้นเกมมาก็มีประโยชน์นิดนึงนะแต่โดยรวมก็ยังดูธรรมดานะไม่หวือหวา ถ้าดีกว่านี้ต้องได้สัก 7-8 skill นะครับผม ก็โดยรวมครับแมตช์นี้ก็ถือว่าตึงมากไหมก็แอบลุ้นพอสมควรนะ ก็ถือว่าเป็นไกด์สำหรับ Sprite Priest ในยุคที่มี haste เข้ามานะครับ ตัวเขาจะได้เปรียบตรงที่ว่าเขาสามารถ สร้างความเสียหาย cri แล้วก็เร่งค่า haste ได้ แล้วก็สามารถแปะ freeze เพื่อลบค่า haste ศัตรูนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ